สวัสดีค่ะแม่ค้าขอซื้อไอศครีมโคนหนึ่งค่ะ เอารสช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ เอาให้ ให้หน่อยได้ไหมคะ ตักให้หน่อยได้ไหมคะช็อกโกแลตมามีอยากได้ค่ะ โอ้โห ลูกค้าเยอะค่ะทำไม่ทันเลยเหรอคะ โอ้โห นี่หน้าร้านอยู่นี่ หน้าร้าน อ๋อแล้วแม่ค้าอยู่ข้างหลังอะคะโอ้โห ขอบคุณค่ะเร็วเทลินขอบคุณค่ะ ชอบไหมคะชอบมากเลยเหรอคะโอ้โหโอ้ชอบ ชอบเหรอ
นั่นป้ายร้านเขา
ใช่ค่ะ เปิดเปิดแล้วอ๋อ